สวัสดีครับ เอฟ ซี ศักดิ์ Channel เก้าเก้าหนึ่งเก้า วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ไป เที่ยวทะเลกันนะ ออกไป ล้อมอวนปลานิลกันอีกวันนั้นก็ได้มา ยี่สิบ กิโลเลย วันนี้ก็ เงียบ เมื่อคืนฝนตก ไม่ได้กรีดยางเขาลงทะเล นี่ก็อยู่เฉยๆหาปลาแกงกันอีก ครับวันนี้ก็เตรียมออกกัน สองลำ นี่คือสภาพในคลองภูมิ น้ำก็พอประมาณ น้ำ ไม่แดงไม่นั้น น้ำฝนยังมาไม่ถึงฝนตก นิดหน่อยยังไม่ใช่หน้าฝน เป็นหน้าฝนก็น้ำคง เต็มที่อีก ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ว่า บรรยากาศภายในท้องทะเลจะเป็นยังไง
โลกตาในเสานอนตาตีเนี่ย
คลื่นคงไม่มี ก็คงไปแถวปากคลองบางเหลียงเงี้ย เลยไปทางเกาะนก
ไล่ล่ำโปร่งประนิด
ก็ลงไปดู ครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ บรรยากาศท้องทะเล ในตอนนี้นะครับ คลื่นเล็กน้อยมีลมนิดหน่อย ทะเลไม่เรียบ นี่เขาเรียกว่าทะเลมีคลื่นเล็กน้อย ทำการล้อมปลาอยู่ใน หมายสังเก่าๆสังร้าง ก็ไล่ปลาออกจากสัง ขัดของทางเทคนิคนิดหน่อยเมื่อกี้ ตีนอวนพันกันปลากระโดดน่าจะมีหมุดจ้องหายไปแล้ว บางครั้ง เคยนึกว่าทำง่ายๆจริงมันก็ไม่ง่าย ไอ้ปลาเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่โง่ มันก็ฉลาดบ้างอ่ะ เนี่ยระหว่างช่องว่างมันมีมีช่องว่างอยู่ทีนี้ ปลามันก็มุดออกไปมันคงไม่ เข้ามา ติด บางครั้งมันเป็นเศษไม้เศษขยะแล้วก็ตีนอวนมันติด ติดลากไม่มาพอลากไม่มาทีนี้ก็มันเกิดช่องว่างช่องว่างปลาเนี่ยมันจะรู้ มันก็จะมุดหนีไปทางช่องว่าง เกิดปัญหานิดหน่อย หลักบุกเรือหัก เอาไว้ตั้งเรือใหม่ วิ่งเดี๋ยวหลายเที่ยว ลม แรงนิดหน่อย ได้ เป็นปลานิลนะครับ ตัวประมาณครึ่งกิโล ห้าหกตัวแล้วไม้นี่ กำลังปลดอยู่ ปลานิลเยอะช่วงนี้ ในตลาดนี่ตอนนี้มีแต่ปลานิลปลานิลทะเล ประมาณสองตัวกิโล สองตัวโล บริเวณนี้น้ำลึกกว่าเมื่อวาน เมื่อวานน้ำไม่ลึกเท่าไหร่ วันนี้รู้สึกน้ำจะลึกหน่อย ข้างล่างขยะเยอะด้วย สาวทั้งหัวทั้งตีนขึ้นมา ก็หมดแล้วรอบนี้ ลองดูลองดูเดี๋ยวรอบเที่ยวต่อไปครับว่า เที่ยวนี้ปลามันดีหมด เมื่อกี้ อวนมันพันกันนิดหน่อย หมดแล้วนะครับ จะกลับไปดูอีกทีนึงว่า รอบต่อไปจะได้สัก กำลังปลดปลา บางท่านนึกว่า ผมไปหลอกมานะครับไปซื้อปลาตลาดมาแล้วก็มาจริงๆแล้วในทะเลเนี่ยนะนี่คือทะเลนะครับ ที่เห็น ด้านหลังนั่นก็คือเกาะยอนะนั่นคือเกาะยอ ถ้ารูปสูงๆรูปก็เป็น แต่รูปนั้นนะ จะเป็นเทือกเขารูปช้าง เขตอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา รอบเที่ยวนี้ได้แล้วหนึ่งตัว นี่คือปลานิล ปลานิลทะเลจริงๆนะครับ เพราะเราทะเลนี้มันเป็น ทะเลสองน้ำนะครับทั้งน้ำจืดน้ำเค็ม ช่วงไหน ช่วงหน้าแล้ง น้ำเค็มเข้ามาเนี่ยนะครับได้มีอีกหนึ่งตัวนะครับ สองตัวเลยรอบนี้ ก็จะว่าตัวประมาณ หกขีดเจ็ดขีด ตีว่าสองตัวโลสองตัวโล อันนี้คือของจริงไม่ไม่ใช่เล่นๆนะเป็นปลานิลจริงๆนะปลานิลในทะเลจริงๆทะเลสาบสงขลานี่ครับก็คือเป็น แหล่ง อาหาร สัตว์น้ำ ที่หนึ่งเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ แต่มาช่วงนี้มาปลานิลมันเยอะเหลือเกิน เมื่อก่อนแถบนี้จะเป็นปลาขีตัง ปลากระบอกปลากระบอกจะอยู่ริมฝั่งชายฝั่งทั้งหมด นี่คือบรรยากาศในท้องทะเลนะครับไม่ใช่ในคลอง นะครับ ด้านหลังนี่ว่าเป็นคือเกาะยอ ทางนี้คือเขาเขียวเขาเขียวสิงหนคร ทางด้านนี้ ก็เป็นเทือกเขาน้ำน้อยของตำบลน้ำน้อย มาฝั่งนี้ อันนี้คือเขาเขาหงส์อำเภอหาดใหญ่ นี่ทางนี้ตะวันตก เขาละเกียรติ หลังเขาแล้วก็คือเป็นชายแดนประเทศมาเลเซีย นี่คือบรรยากาศท้องทะเลจริงๆนะ นี่คือบรรยากาศในทะเลสาบสงขลานะครับ วันนี้ก็มีลมมีคลื่นนิดหน่อย เมื่อวานนี้เงียบสนิท ไม่มีคลื่นไม่มีลมวันนี้ วันนี้เมื่อวานฝนตกหนัก วันนี้เป็นไง เช้าขึ้นมาก็มีลม นี่เรียกทะเลมีคลื่นเล็กน้อย แต่ลมแรงมาก เมื่อกี้ ปักหลักผูกเรือหลักนี่หักเลย ต้านลมไม่ไหว เที่ยวนี้ได้ไปสองตัว เที่ยวเมื่อกี้ได้ไปสี่ตัวห้าตัว มีลมลมแรงทำให้หลักหักเราเลย หาที่หาหลัก เล่นๆมาปลูกนะ พออยู่ ชมกันไปเรื่อยๆกันครับวันนี้คงอยู่อีกนาน คงจะกลับมาเมื่อวานเรากลับไปประมาณบ่ายสองไปบ่ายสอง เปลี่ยนไป ลม ที่เมื่อกี้ลมจัด อยู่ไหมเรือต้านลมไม่ไหว นี่ก็ลมแถวนี้ก็ลม ย้ายมาอยู่หน้า หาดปอ ดูคลื่นแดงขาว ลมจัด มัน คลื่นปะทะคนในอยู่ ต้านลมไม่ไหว ลมจะตี บริเวณนี้ ก็เรียกอ่าวคอก อ่าวคอกหาดปอ ว่า แถวด้านนี้ก็เป็นปากรอ เขาด้านหลังก็เป็น เขตอำเภอพัฒนา ด้านหลังเป็นเทือกเขา เขาบรรทัด หลังเขาเลยเป็นจังหวัดตรัง ฝั่งนี้ก็เป็นหลังเขาเลยว่าจังหวัดสตูล หลังเขานี่ก็เป็นชายแดนมาเลเซีย จะมีปลาให้ชมบ่บริเวณนี้ เงียบ เงียบ ไม่กระตุกกระตากเลย ตอนนี้ก็เกือบสิบเอ็ดโมง เรือเรือออกไปเองเลยไปตีปลา ลมแต่เช้าวันนี้ เมื่อวานนี้เงียบสนิท ปลาได้ได้วันนี้ ลมมันจัด ได้นิดเดียว สักสองโลได้มั้ง ตัวก็ไม่โตวันนี้ตัวเล็ก ครับเราคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ โปรดกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ